Young Talent Program อยากให้น้องๆเนี่ยรู้ตัวเองว่าเขามีศักยภาพในการทำนวัตกรรมไหม ในแง่นวัตกรรมอะครับเรามองหาคนที่ใช่ไม่ใช่เพียงคนที่เก่ง เอาจริงๆแล้วประโยชน์ที่น้องจะได้จาก24 ชั่วโมงข้างหน้า อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้น้องได้ค้นพบตัวตนของตัวเอง ทำให้น้องรู้สึกว่าจากนี้ไป อันนี้คือสิ่งที่เราจะเป็น อภิรัตน์ หวานชะเอมนะครับเป็น Chief Digital Officer ของ SCG นะครับ แล้วก็ดูแลหน่วยงานนวัตกรรมด้านดิจิทัลที่ชื่อว่า SCG WeDo หรือว่า SCG Digital นั่นเองนะครับ เป้าหมายของ Young Talent Program นะครับเพื่อหาน้องๆยุคใหม่ที่ชื่นชอบแล้วก็มีคุณสมบัติและ mindset ที่เหมาะสมในการทำนวัตกรรมนะครับมาร่วมทีมกับเราเพื่อผลักดันนวัตกรรมใหม่ๆกับ SCG แต่ว่าเป้าหมายอีกด้านหนึ่งที่ผมว่าสำคัญกว่าอีกก็คือว่าอยากให้น้องๆเนี่ยเขาได้รู้ตัวเองว่าจริงๆแล้วอ่ะเขามีศักยภาพในการทำนวัตกรรมไหมหรือจริงๆแล้วเขามี passion หรือเขาชอบงานนวัตกรรมหรือเปล่า ใน Hell Day เนี่ยสิ่งที่เราอยากเห็นเป็นอย่างแรกเลยก็คือว่ามี mindset ที่ใช่ Harvard mindset ใช่ไหมครับในเรื่องของ optimist ก็คือเขาสามารถมองเห็นโอกาสในวิกฤตได้นะครับในเรื่องของ critical thinking นะครับในเรื่องของ creative thinking ในเรื่องของการทำงานเป็นทีมในเรื่อง collaboration ในเรื่องของ มี mindset ของผู้นำ leadership ซึ่งไม่ได้แปลว่าจะต้องเป็น manager เท่านั้น leadership คือการที่คุณยินดีให้ลุกขึ้นมานำยินดีให้ลุกขึ้นมารับผิดชอบนะครับแล้วก็ท้ายสุดเลยก็คือที่เราพูดไปแล้วในเรื่องของความมุมมองในแง่ของ inclusive คือเห็นทุกมุมทุกด้านเห็นทุกคนร่วมกัน
กระป๋องการที่ข้อสอบ
ในแง่ของนวัตกรรมนะครับเรามองหาคนที่ใช่ไม่ใช่เพียงคนที่เก่งดังนั้นเราไม่สามารถจะดูคะแนน สอบของน้องๆดู GPA ได้ละเราต้องหาคนที่ใช่ซึ่งคนที่ใช่ของเราเนี่ย เรามีคำที่เรียกว่าดูดีครับ นะครับก็คือจะต้องมีการดูดี 3 ด้านก็คือ mindset ดี skill set ดี contribution ดีเพราะว่าถ้าน้องรู้จักตัวเองแล้วน้องตอบตัวเองได้ว่างานแบบนี้แหละคืองานที่ใช่นะครับพี่ๆก็ยินดีที่จะรับน้องมาร่วมทีมแล้วก็มาสร้างนวัตกรรมผลักดัน สังคมไทยไปด้วยกันครับ